สวัสดีจ้า วันนี้แก้วก็กำลังเดินทางจะไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ก็มาลุ้นกันว่าป่าที่แอลไปเนี่ย มันจะมีเห็ดไหม เพราะว่ามันฝนบ่ค่อยตกปานใดจ้ะ แห้งแล้ง กลับมาจากไทยได้ประมาณ เอ่อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามเนาะจ้ะเนาะ กลับมาจากไทยพี่น้อง คิดฮอดป่าเห็ดประสาน เมื่อวานนี้ฝนตกจ้ะ ก็เลยคิดว่า อืม น่าจะมาเดินดู ถ้าบ่ซั้นก็ต้องรอแบบเออ อีกหลายมื้อนะ เพราะว่าฝนมันจะตกอีกอยู่จ้ะ อีกสักอาทิตย์นี้ก็จะตกเนี่ย วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ฝนมันจะตกไง แอลก็เลยต้องมาดูก่อน กลัวแบบว่ามาไม่ได้ไง ถ้าฝนตกใช่ไหม เดินลำบาก แต่วันนี้แอลขอไปไปดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะว่าวันนี้แอลจะได้เห็ดบ่ไปลุ้นๆกันจ้ะพี่น้องนี่กำลังเริ่ม <coughs> เข้าป่าแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> ทางก็จะเป็นแบบรุกรังนิดนึง <laughs> มาลุ้นกันว่าแอลจะได้เห็ดบ่มันก็เป็นสีแห้งแท้พี่น้อง ก็จะเป็นแห้งแล้งแท้ แล้วก็มาเตรียมใส่รองเท้า อุปกรณ์เพื่อจะเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่า เอ่อ บางที่ที่เราไปน่ะ มันจะชุ่มบ่ ทางที่ดีก็คือเราต้องใส่รองเท้าบูทเพื่อความ เอ่อ สบายในการเดินป่าเนาะ ไปกันค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดกัน นี่ก็เห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้ง อ่า ยังก็เห็ดผึ้งแดง นี่ อันนี้แกงแซ่บจ้ะ สิออกกรุบกรุบดี บางคนที่แบบว่าบางคนที่เพิ่นบ่มักกินขมนี่ เพิ่นก็สิคิดว่ามันขมเนาะแต่ว่าแอลพอพอดีนี่แซ่บ มันบ่ขมหลายจ้ะสำหรับคนที่ชอบกินขมอยู่แล้ว นี่ เวลาแกงนี่ ดอกจังนี่นี่โอ้ยกรุบกรุบเลยจ้ะ เห็ดผึ้ง เลียดเนาะ หรือบางคนก็เห็ดผึ้ง หยังก็ มันกำลังอัน ขึ้นน้อยๆนี่เห็นพี่น้องพี่น้อง นี่ตะปุตะปินี่เห็นบ่คะ นี่กำลังขึ้น ถ้าฝน นำลงมาอีกนี่ พอดีเลย นี่ อีกจักอาทิตย์หนึ่งมาเลาะเบิ่ง เก็บเห็ด มือเดียว ก็ตัดขาได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็เอาเนาะจ้ะเนาะ ค่อยไป อันเฮ็ด ทำความสะอาดเพิ่ม อยู่บ้านเอา นี่ค่ะป้าเห็ด มันก็แห้งๆอยู่จ้ะพื้น มันยังแห้งๆอยู่ฝนมันต้องเร่งจักหน่อย ไปจะเดินต่อ เท่าแล้ว เราบ่เอา มันเท่า นี่ขั้นแบบบางคนแบบว่า นี่ ก็เอาได้อยู่ละค่ะถึง <laughs> แต่ว่ามันเท่าไป เอาไว้ ให้มันเป็นเสียเนาะ กบไปมันเป็นเสีย ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วละเบิ่งทรงนี่ เฒ่าอีหลีพี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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  ภูมิใจนำเสนอมาก ว้าวไปเก็บกันเลยจ้า มา จวดพี่น้อง นี่กำลังแสบนี่ซ้ำนี่ นี่ นี่นี่กำลังแสบ หมูแอวก็มักมักเด้นี่ แสบขนาดจังสิ ตัดขาออกจักหน่อย นี่ โอ้ กำลังพอดีเลย กรุบกรุบ ว้า โอเค นี่ เก็บใส่ถุงไปเลยจ้ะ โอ้ กำลังงามเลย พูนว้าว พูนดอกตูมอีกพี่น้องข้างในพูนดอกตูม ซ้ำนี่ก็น้องแสบจ้ะนี่ตุ่มๆ มาทางนี้มาทางนี้ ตุ่มๆเลยพี่น้อง แกงแซ่บจ้ะ ดอกนี่สิเป็นแห้งๆนะจักหน่อย แห้งๆบ่โดนน้ำ แต่กะ นี่จ้ะ เห็ดนี่ถ้ามันเกิดนี่มันจะเกิด เป็นจุ่มเด้อพี่น้อง เกิดใกล้ๆกัน ถ้าเห็นดอกหนึงดอกนี้ ย่างไป เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นเพิ่มเนาะ นี่ เอา ได้เห็ดเหลืองพี่น้อง เห็ดคันตะแล่น หรือเห็ดมันปูนะจ๊ะเนาะนี่ สองดอก นั่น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  อีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้อีกแล้วจ้ะ นี่ มุดเข้าไปเลย นี่ ดอกหมักแง่หนึ่ง โชะ โอ้ นี่ กำลังงาม เห็ดผึ้งเลือด ถ้าผู้ใดมัก กินออกขมๆหน่อยนี่ การันตีความแซ่บจ้ะนี่ การันตีความแซ่บ แซ่บมากถ้ากินแล้วจะติดใจ แซ่บ ตระกูลเห็ดผึ้ง ปาดพี่น้อง นี่ มาบ่ทัน แต่เสียดายเถิงตายตายตาย ให้เบิ้ง มันหมดแล้ว พูดนะเว้ย ปาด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  แต่เสียดายแท้นวะที่นี่ โอ้ ดอกนี้ได้เป็นจังได เบิ่งดอกนี้พี่น้อง เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ เอาได้เอาได้คิดว่า โชะ แน่นตักขนาด อืม ปาด อืมแต่เสียดาย ขาบักงามหนึ่ง เอาบ่ได้แล้ว เอาไปไหนเป็นปุ๋ยให้มันขึ้นไหม เบิ่ง หมูบ่มาเก็บ พูดน่ะ พูน เน่าหมด บ่แม่น ยี่สิบสามสิบดอกคุณบ่อยู่นี่มุมนี่ เบิ่งมุมนี่ อันนี้เด้ ตาได้บ่ นี่ เห็ดผึ้ง อืมปุ่น ตาเสียดาย เอาไม่ทัน มาบ่ทัน ฉันมาเมื่อสายเกินไป เยอะแยะเลย พูน นะ ตาเสียดายสิ เอาได้บนในดอกนี่ มาดูใต้ นี่ถ้าเบื้องข้างข้างในนั้นเป็นแบบนี้แล้วนะ มันก็บ่อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังเขาตัดแล้ว เขาบ่เอาเขาเอาทิ้งไว้ในป่ามันก็เป็นเสียขึ้นคือเก่าพี่น้อง เสียก็สิเน่าในนี่แหละ บ่เป็นหยัง ปีหน้า ก็ขึ้นไปอีก เห็ดเหลืองจ้ะ คันตะเล่น เห็ดมันปู อืม พูน แอบอยู่ข้างในพี่น้อง เวลาเขาหาเห็ดนี่ ถ้ามันขึ้นจังสี่นี่เขาก็เคลียร์เข้าไป ก็สิได้อีก ดอกใหญ่ๆ โอ้ได้หลายอยู่เด้อล่ะย่างไปย่างมาก็ได้ คิดว่าสิได้บ่นะดอกนี่ มันจะเฒ่าบ่พี่น้อง โอ้เฒ่าแล้ว เซ็งแท้ พุ่นก็เฒ่านี่ มันก็แม่นนะเฒ่าเบิด นี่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 พี่น้อง โอ้มือนี้แอลได้เห็ดอันนี้หลายๆเด้นี่ เห็ดผึ้ง เลือด นี่ เวลาตัดแล้วก็จะเป็นยางแบบนี้ นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเลือดเนาะจ้ะเนาะ โอ้มือนี้หมานแต่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง นี่ แบบนี้เขากะไปเอารังผึ้งเนี่ยออกจ้ะจังสี่ จังสี่ ข้างในนี่ก็กินได้นี่ ตอนนี้ก็คือ ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ เรียกเอาแต่ดอกตุ่มๆบ่ได้แล้ว เพราะว่า ฝนมันบ่ทันได้ตก ถ้าฝนตกนี่ขึ้นพึบนี่โอ้พี่น้องดอกตุ่มเยอะแยะเลยจ้ะ โอ้โห อันนี้ก็ยังยักษ์ ใหญ่มาก ให้เบิ้งเซเบิ้งเด้อเทียบกับหน้าเอลเด้อ เห็ดยักษ์พี่น้อง ว้าว คือยังใหญ่เลย เท่าหัวพี่น้องเท่าหัว พอดีแอลออกจากป่ามาแล้ว บ้านฝรั่งอยู่ข้างๆ เดี๋ยวจะพายังอีกจักหน่อยเนาะ เพื่อมี โอ้ มันแห้งพี่น้อง เห็ดมันปู นี่ ขึ้นน้ำจังสิ โอ้ แห้งไร อืม เอามีตัดก่อน มันแห้งพี่น้องมันมุน ช่วงนี้มันเห็ด กะสิสีแห้งๆแหน่จักหน่อย อากาศนะจ๊ะพี่น้องแดด แดดบ่มีฝน มีแต่แดด เห็ดก็ได้ เดี๋ยวก็จะตัดขาออกนะจ๊ะ อันใดแบบ เดี๋ยวก็จะไปนั่งตัดขาออกอีกเนาะ ก่อนสิกลับบ้าน <coughs> นี่ ดอกตุ่มๆ โอ้ย พี่น้อง ฝนก็จะมันบ่ลง อันนั้นเนาะ ตะกี้ ช่วงเดือนสิงหานี่ เห็ดกำลังออกพอดีจ้ะ ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะ หาบ่มีแล้วพี่น้อง ข้างทางแอลก็หาเด้ เพราะว่าเห็ด เอ่อ เพิง เห็ดข้าวตะแลนนี่ก็มากอกน้ำข้างทางคือกัน ตอนนี้แอลก็เดินกลับมาที่รถแล้ว ได้อยู่แกง หมอใหญ่ๆจ้ะ นี่ ขนาดฝนบ่ค่อยตกได้นี่ ก็ยังได้แกงอยู่ เดี๋ยวรอให้ฝนตกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแอลสิพามา เอ่อ เก็บอีกเทียนึงเนาะ เดี๋ยวรอดูว่าฝนตกอาทิตย์นี้แล้ว อาทิตย์หน้าเนี่ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดงหรือเห็ดผึ้งเลือด จะออกเยอะไหม นี่ มาถึงรถแล้ว ก็เตรียมตัว เปลี่ยน <laughs> รองเท้า กลับบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูว่าแอล เอ่อ ได้เห็ดเยอะไหม เป็น เป็นการมาหาเห็ดที่แบบว่า เรา เอ่อ ออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ แอลคิดว่ามันเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ก็ดีอย่าง ได้เห็ดไปแกงด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ แต่ว่าแอลเสียทีคือแอลมาคนเดียวไม่มีเพื่อนเดิน วันนี้ก็เลยเดินคนเดียวแบบไม่ไกลจากรถเดินเข้าไป เอ่อ ไม่ไกลนะ อืม เอาไว้วันไหนมีเพื่อนก็จะเดินได้เยอะหน่อยนะจ๊ะ นี่ โอเคไปแล้ว ได้เห็ดไปแกงอยู่จ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าแอลจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่า เราให้ฝนมันตกมันเยอะๆก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยจะมาเก็บอีกทีหนึ่งกับเพื่อนๆ ก็จะเข้าป่าไปแบบลึกหน่อย วันนี้ก็เดินป่าคนเดียวชิวๆ เดินป่าคนเดียวชิวๆ อากาศร้อนเวอร์พี่น้อง นี่ เดินเหงื่อไหลอยู่นะ โอเค เดี๋ยวแอลขออนุญาตแบบเก็บของ โอเค สำหรับวันนี้แอลก็ เก็บเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะขอตัวปิดคลิปเนาะ เอาไว้เมื่อใดแอลกับเพื่อนมาเก็บเห็ดอีกทีนึงเนี่ยแอลก็จะเข้าไปลึกหน่อย ก็เผื่อจะมีเห็ดให้เห็นให้ได้เก็บเยอะๆ แต่วันนี้นะแอลมาคนเดียวแอลก็เลยเดินเข้าไปไม่ไกลจากรถเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเราเดินป่าคนเดียวเนี่ย หนึ่งคือเราอันตรายมันมีรอบด้านนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แอลเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง Yupapon Kajonnam นะจ๊ะเนาะ ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามกัน เป็นกำลังแรงใจให้กันไปเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้แอลขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย